กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามดึกๆมื้อนี้นะ นี่ก็เวลาก็ประมาณสามโมงทุกคนนะ สามโมงกว่าๆหน่อยนึงนะ สามโมงสิบห้านาที ก็ตื่นมากะเดี๋ยวสิหากินกาแฟแล้วก็สิได้ย่างไปซื้อกงไห้ทุกคน คือคอยสิได้ไปนั่งฝึกอยู่กงไห้หันมื้อนี้นะ ไปแต่เช้าเลยเพราะว่ากงไห้มันอยู่ไกลได้หน่อยนึงคอยกะเยอะย่างไปฮอด อ่าต้นมะไห้ก็เยอะมันฮอดก่อนก่อนแจ้งนะผู้ดีและหนังอยู่หันการลบไป หนังอยู่หันแล้วก็มีหึงไปเลิกกะแจ้งกะนกก็น่าจะเฮานะคิดว่านะ ทางทีมงานก็ออกไปหมดเลยเพิ่นออกไปตอนตีสองหรือว่าสองโมง สองโมงกลางคืนนั่นแหละ ส่วนคอยก็สิได้ออกไปคือเดียว ทางทีมงานนี่ไปหาเฟิกหมูได้ ไปหาจอบหมูกินมากระแต แต่คอยนี่ไม่ได้ไปหาจอบหมูเนาะทุกคนนะ คือสิได้ ไปฝึกนกกินมาให้แต่สิย่างออกไป แต่ตอนท่านได้แจ้ง พร้อมแล้วก็สิได้ออกไปเลยทุกคน หากินกาแฟพิรยาแล้วก็ได้ คือ ค่อยออกไปนี่ก็ได้เยื่องโค้มไปได้เพราะว่า เดี๋ยวนี้นี่ หลังจากที่ค่อยกินกาแฟพิรยานี่ นั่งฟิงไฟเหิงเติบทุกคน ก็อยู่ประมาณสามโมงสี่สิบปลายนาทีนะออกไปก็น่าจะผู้ดีนะว่าแท้ก็ได้ ไปฮอดพุ่นก็น่าจะผู้ดีสลุมสลิมก็มาให้กะผู้ดีนั่งเฟิกนะว่าแท้กะ ส่วนทีมงานเฮากะสองคนกับเพิ่นไปน้ำเดียวได้ ย่างไปมีท่านฮอดทุกคน นี่ก็ คือว่า อย่าเป็น แจ้งแจ้งเติบแล้วได้ เดินยังมีตกอยู่ทุกคน ฟ้าเริ่มสว่างเริ่มแจ้ง นกก็เริ่มฮ้องแซวๆแล้ว ผู้ดีแล้วค่อยไปเนี่ยไปนั่งท่ามันแจ้งคักกะบางทีมันน่าจะมีพวกกระเหาะพวกพิเลือเฮาก็มีได้ เคยฮอดแล้วกงไห้ก็ได้ เดี๋ยวฮอดกงไห้แล้วก็สิได้นั่งฝึกเลยทุกคน ก็มาฮอดต้นไม้แล้วทุกคนแต่ก็ยังมีแจ้งนะ เดี๋ยวสินั่งฝึกอยู่นี่บัดนี้นะ เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งน้ำเดียวว่ามื้อนี้ มันสิมีพวกกระเหาะหรือว่านกเฮาอยู่บ่นะ เมื่อกี้ที่ข้อยได้กระหอก นกเป่าทุกคนนกเป่า เป็นไปได้เนอะเลยทุกคน ถือแล้วนะ แต่บิบิลงนะ ไปเฉย มื้อนี้นี่ กระเหาะนี่เฮาสองตัวทุกคนนะ แต่ ได้ไปตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เลยนะ ยิงนกเป่านะมีถือนะข้อยก็เลยลองเบิ่งอีกลองเบิ่งนกบิดปลิว ไปแล้วเชอะ มันไปรอดนะ ข้อยก็สิแน่กะเอาบัดนี้นะ นกกินมาให้นะอยู่หม้องนี้นะมีสองต้นทุกคน อยู่ในนี่ ตอนซ้ำเช้าน่ะ อันตอนที่มันยังสลุมสลิมนะนกเป้าเฮาต้นนี้ข้อยว่ามันง่อยไหมที่จริงนะมันกินมาให้ไปเบิ่งมาให้น้อยตัวนี้นะ เดี๋ยวมาเยี่ยมเบิ่งตัวนี้ทุกคน มาให้น้อยตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เฮาหลายอยู่ทุกคน แต่สิเป็นนกปิดปลิวฮอนจุกทั้งหมดนะ ถือนกเป่าหามีตกกระบอนอีกแล้วทุกคน บินไปเฉยนะ อะไรเป็นแต่งงแล้วบัดนี้ ถือตัวเลิกก็บินไปถือตัวเลิกก็บินไป ตับเสือแล้วก็คนผู้เย้ยก็บินไปนะ มาให้ต้นนี้นี่เบอร์หลายนะทุกคน นกเฮากะมีเห็นมันเปลือนะ นกที่เฮาต้นมาให้กะสรุปเลยกะมีแต่ นกน้อยเฮามื้อนี้ส่วนหลายนะ นกเป้ากะใส่ไปสามบาท กะได้แต่หนคู่โตเลย มีได้นกนะ เดี๋ยววันนี้กะสิได้ไปหาลัดเสา เลาะมือเสือบอนยามกลับเลาะเข้าไปนะ เพราะว่านี่กะอยู่ไกลจากบอนที่เฮาพักเที่ยวนี้หลายเติบนะ มื้อนี้นี่ว่าสิไม่ได้นกเป้านะทุกคนแต่มันง่อยไม่ร้อนนี่ได้ยินเสียงฮ้องอื้อๆอยู่จอบเข้ามา พอดีใส่ไปสองบาท กะตกก็ได้ เดี๋ยวหา เดี๋ยวเฮาหาเก็บเบิ่งนะ ตกแล้วก็จัก เห็นไม่เห็นได้ มีเห็นเชอะรูปแล เว้าได้แล้วปัญหามีเห็นเชอะ อยู่เชิงเลยเหรอ หามาก่อนทุกคน เออเห็นอยู่บ่ นก นะเห็นนะทุกคน อยู่นี่ คือใบตองก็ละหาจะไม่เห็น เป่าตัวใหญ่เลย นกเป่าก็เข็นถือละตกได้คู่โตนี้สี่โตทุกคนนะอันนี้ได้แต่ตัวเดียวนกเป่านะ ส่วนกระเหาะกะเข็นว่าเซอร์ ได้หมดกะสองโต ใส่ไปตัวที่สองกับบิทึซ้ำตัวแรกสิคือจะเจอนะ ใส่ไปกระตกเลยตัวแรกนะ นกเป่ากับส่วนลายมันมักง่อยไม้รอนแบบนี้นะ หงาปังสร้างแบบนี้ ง่อยห้องอื้ออื้ออยู่มีเห้าก็มาให้ มือก่อนนะเจอหมูนะอยู่หันนะ จากโตเพื่อนนะทุกคน พอดีว่า มันสะขี้เยอะอยู่ นกข้อหรือไก่ ไปเบิ่งก่อน เออ อันนี้ทุกคน มันคือไปเลยนี่ ว่านกข้อก็มีแมน แต่ตัวใหญ่เติบได้ พอดีว่าเมื่อกี้นะมีหลายโตเลยนะ สะควักคิกควักคิกควักคิกอยู่ คอยเอาไก่มาแล้วมีแมนนะ ข้อยก็ได้เลาะมาฮอดบ่อนเสื้อกลับไว้แล้วได้ เดี๋ยวสิเฮายามมึงกลับก่อนบัดนี้ ว่าสิถือหรือไม่ถือ อืมถืออีกทุกคน ถือกระจรนะ เจอต้นไม้ทุกคนนกเป่าทั้งหมดเลย นกเป่าทั้งหมดทุกคนมันเห็นคอยมันบินไปได้แล้วนะ มาให้นี่ก็เริ่มเฮ็ดแล้วทุกคนเลย นกเป่าทั้งหมดเลยเมื่อกี้นะ ก็ใส่ไปสองบาทมีถือนะ บินไปแซวๆสิบินออกมาแล้ว เออตัว มาให้อยู่แคบๆนี่ คอยไปเฟิร์กไปไกลๆมัดไม้ไว้ทุกคน เพิ่มมืออื่นเสาพอได้มาเฟิร์กอีกเทื่อนึง มุงนี้นะ แต่ตอนนี้ก็สิได้ ยามกลับเลาะเฮาบอนก่อน นี่ก็ได้ยินเสียงนกเป้าแล้วเฮามาเบิ่งทุกคนนะเฮามาผัดมีกบมาให้ มีถือซ้ำนะ กลับหลังนี้ก็ ถือหนูทุกคนนะ หมดกินหมดละ ก็ซื้อกลับไว้อยู่เงากกเปยนี่ อยู่บงหัน แต่ถือทุกคน มาฮอดพีเลย หนูหวายตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวเราลุ้นเบื้องหลังนี่ทุกคน ช่วงนี้ก็เริ่มสายละลุ้นน้ำกับอย่างเดียวหลังนี้ก็ถืออยู่ได้หนูหวายตัวมีใหญ่ไปเลย หลังนี้เสืออยู่ถึงพี่กระทือทุกคน หลังที่ค่อยมัดอยู่ ถึง งาไหมนะ เออเออเออ ถือหนูนะหนูน้อยส้นลายนี่ ถือนี่เฮายามสายมันจะเบ่งทุกคน คือมันเยอะเนานะว่าแท้กะ แล้วก็มีเห็บเห็บลายอะไร หลังนี้มีถือนะ อืม กับคอยนี่มันดึงไป มีลันทุกคน กินจนหมดมันก็ดู หลังนี้เด้อืมหลังนี้จังถือทุกคน เออ ฟงฟอนนะมามากินอันนี้ก็นี่ กินหนูวายทุกคนหนูวายตัวใหญ่นะมากินเครื่องในมาละ เก่งว่าแถวนี้นะ นี่ก็สิได้ เลาะห้อมบอนเลยทุกคน เดี๋ยวไปพบกันอยู่บอนเลยบัดนี้นะ คอยกะ ยามกลับกะ ได้หนูวาย เอาหนูวายสี่โตทุกคนนะ หนูบางโตก็มันมีเป็นตะเอานะ เห็บลายก็ละเยอะๆอยู่กับหนูมันมีใหญ่ไปเลย บางโตก็มันเยอะเอา อืม เอาต้นมาก่อนหมู่ได้มื้อนี้นะ
โอ้มันยางมาเนาะอีกหนูวายทั้งหมด
อืมหนูวายทั้งหมด
เอาตัวหนูวายป่ะ
กระจอนก็เอาได้
เออ
จอนก็ได้อยู่ตัวหนึง
<laughs> เอาตัวหนูวาย
<laughs> โอ้กระจอนหลายตัวเนาะ
จอนนี่มีหนูวายด้วยนี่
เออ กระจอนจักตัว
สี่
สอง สี่กระแตตัวหนึง
ไปชม
กระแตสอง
โอ้
หก เกตทันมาเนาะ
ยามครับนี่ได้มีแค่เดียวจ้ะ
อะไร ไปเจอได้ หนูวายก็มีแต่ตัวใหญ่ๆได้ได้สี่ตัวหนูวายนะ แล้วก็มี กระจอนนำกระจอนอยู่ถงพี่
เออเต็มทุงเลย
อือ
เต็มทุงเลย
บ่บ่
เต็มทุง นกแน่
เออนก นกเป่าได้ นกเพื่ออันนี้จะว่า
นกกระตินนกไปเลยนกกระตินนก
สะขี้เยอะได้
นกไปเลย
ว่านกข้อแม่น กระจอนกับตัวนึง เชื่อละคือว่ามีกระเหาะนำได้
โอ้ย
อืม <laughs> ขาดครึ่งอันนี้
โอ้ยตู่
กระเหาะตัวเดียว มาหึงเติบแล้วสู่เจ้าเนาะ เขา
เริ่มเลย
เขากระซุกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มามาพยายามกลับยามกลับแล้วก็เจ้ามา
เออ แต่พอเกตไปยามกลับเนาะ ไปยามกลับยังมีมาทุกคนไปหาลัดเสากับเพิ่นก็เฮามาละ เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งเบาเกตว่าสิมานหรือมีมาน มาจากว่าโซนไปหามก็ไปจักเลย
เหมือนดีเลย ตายพวกละเอาไป
เข้าคุยอยู่จัก
ไม่ไล่ไม่ไล่
เนี่ยเลยได้หิว
ไม่หิว
เอออย่าว่าได้หาม
ไม่หาหมูที่หามทำ
<laughs> ได้กระแต่สามโต
แต่สองได้ที่หนึ่งที่หนึ่ง
กระไนกระทึกกลับเนาะ
นะกระจอน
กระจอน <laughs> อย่าว่ากระไนถึกกลับ
ฮัลโหลเลย
กันโหละ ได้เฮ็บบิจัก
ไอ้เยี่ยมตัว
มาครบแล้วก็เดี๋ยวสิ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน สิได้กี้แล้วก็ปิ้งสำลาไว้แด้ แนวอยู่แนวกินเฮามื้อนี้ก็ ทางทีมงานเว้าลาบกระเหาะกินนะ
ลำนกไปเลย
ลาบนกบ่ แล้วแต่นะ ลาบไปเลย
ดับนกนี่
นกเป่าบ่
ไปเลย
เออ ลาบนกเอาเนาะ
ถ่าย
เออเล่นหน่อย
มีมี
เล่นกินนะ
มีมีก็เล่นนะนั่นเด้ นกนี่แหละ
นะ ท้องห้องอีกเลย อ่าตัวเนาะ มันนี่เลย นี่ก็มันเลยใบไม้มา
อ่ะก็ ลาบป่ะ กินยังลาบป่ะ
เอเลอนี่ฟักเอาไปโคก่อนบ่
ฟักโคเลย
โคก่อนจะลาบเนาะ
อืม โอ้มันลึกเลย
นกเป่ากะทางเบาต้นเพิ่นเอาไปฟัก แล้วล่ะสมคอยกับเบาเกตกับ พาเดียวจี้อันนี้โคอยู่ แต่กับบัดนี้ก็คือสิไปกินแล้วพุ่นละจังได้โคต่อเพราะว่า เตาไฟก็มีเท่านั้นละเตาเดียวพี่น้องเอ้ยไม่ดังเราไม่ได้ดังหลายเตานะ
อะไรเพชรบ่ เมื่อนี้
เพชรแล้ว
พักอะยิบหนึ่ง
<laughs> น้อยอะไรเนาะ
อืม พอ ตั้งมันเดียวได้ มันจงลายเธอได้ สองตัวนี่ก็ลายเลย
มาทุกคนมากินข้าวเช้าน้ำเดียวบัดนี้หลับนกเป่าสีมือบ่ต้นเพิ่น มี
จึงนกปืนหนึ่งตัวหนึ่ง
มีผักกับอีก มามา
มันดีครับเนาะ เนาะ มือส้มกินแต่บ้านพวก โจกเคิงไว้ฮะไปซ้ำแล้วเจ้าสีชาติชาติชาติอยู่ฮันอยู่
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มกับผ้าเดียวมา จี้กระจอนจี้กระแต สิได้ปิ้งสำล่าไว้บัดนี้นะ พวกหนูกระแตเฮาก็ได้จี้แล้วนะบัดนี้ก็มีแต่สิได้จ้ะแล้วก็ปิ้งสำล่าไว้แล้วก็สิได้หาพักผ่อนแต่สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอทายทุกท่านเบิ่งสำนี้เลยก็ขอขอบคุณขอบเจอหลายๆสำหรับการติดตามและก็รับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอกันใหม่พี่น้อง